ราคาขายผักและผลไม้ตลาดสี่มุมเมือง ศูนย์กระจายสินค้าทางการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไป 1 ปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ มาดูราคาขายส่งพืชผักและผลไม้ที่ตลาดสี่มุมเมืองประจำวันที่ 18 กันยายนนะครับ เทียบกับเมื่อวานนี้ 17 กันยายน เริ่มต้นที่ถั่วฝักยาวกิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 22 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาทครับ บวบเหลี่ยมวันนี้กิโลกรัมละ 9 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 8 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาทครับผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาทครับผักบุ้งจีนวันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 6 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาทครับมะเขือยาววันนี้กิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาทครับ มะเขือเปราะวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาท ราคาลดลง 2 บาทครับ มะเขือพวงวันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 14 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 11 บาทครับ มะระจีนวันนี้ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 16 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 4 บาทครับ มะละกอดิบวันนี้ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 6 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาทครับ ขึ้นช่ายวันนี้กิโลกรัมละ 120 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 120 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ต้นคะน้าวันนี้กิโลกรัมละ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาทครับ ยอดคะน้าวันนี้ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 14 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กวางตุ้งใบวันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 8 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กวางตุ้งดอกวันนี้ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ เห็ดฟางวันนี้กิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 100 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กระหล่ำปีขาววันนี้ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ กระหล่ำปีเขียววันนี้ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาท ราคาลดลง 1 บาทครับ ดอกหอมวันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 55 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ ตั้งโอวันนี้กิโลกรัมละ 120 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 160 บาท ราคาลดลง 4 บาทครับ มะเขือเทศสีดาวันนี้ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือเทศท้อวันนี้ 36 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 36 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กระหล่ำดอกวันนี้ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กระหล่ำดอกจีนวันนี้กิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาลดลง 5 บาทครับ ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ต้นหอมวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาลดลง 10 บาทครับ ใบกระเพราวันนี้ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ ใบมะกรูดวันนี้ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 45 บาท ราคาลดลง 5 บาทครับ ใบโหระพาวันนี้ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละ 120 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 150 บาท ราคาลดลง 30 บาทครับ ผักชีลาววันนี้ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 20 บาทครับ พริกขี้หนูสวนม้งวันนี้กิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 180 บาท ราคาลดลง 80 บาทครับ พริกจินดาเขียววันนี้กิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาทครับ พริกจินดาแดงวันนี้กิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 35 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกหยวกวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกไทยอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 100 บาท ราคาลดลง 10 บาทครับ ผักกาดจองวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักหวานบ้านวันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 60 บาท ราคาลดลง 10 บาทครับ ผักหวานป่าวันนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 90 บาท ราคาลดลง 10 บาทครับ ผักกาดขาวเบาวันนี้กิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 16 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักกาดขาวลุ่ยวันนี้กิโลกรัมละ 130 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 14 บาท ราคาลดลง 1 บาทครับ แตงกวาเล็กอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 8 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงร้านวันนี้กิโลกรัมละ 7 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 7 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กุ้ยช่ายดอกวันนี้กิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาท ราคาลดลง 10 บาทครับ มะม่วงโชคอนันต์วันนี้กิโลกรัมละ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 13 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาทครับ แตงโมซอนย่าวันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 17 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาทครับ แตงโมกินรีวันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 17 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาทครับ กล้วยน้ำว้าขาวนวลวันนี้หวีละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แก้วมังกรเนื้อแดงวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แก้วมังกรเนื้อขาววันนี้กิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาลดลง 5 บาทครับ มะละกอฮอลแลนด์วันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฝรั่งกิมจูวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ทุเรียนหมอนทองวันนี้กิโลกรัมละ 130 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 130 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มาดูราคาย้อนหลังพืชผักกันนะครับ วันนี้มี 2 ชนิดก็คือถั่วฝักยาวกับพริกจินดาแดงนะครับ ราคาที่เราเอามาใช้ดูเนี่ยคือเอามาจาก ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ย้อนหลังไปประมาณ 1 ปี ตั้งแต่วันที่ 20 กันยาปีที่แล้วจนถึงวันที่ 18 กันยาณปัจจุบันนะครับ มาดูราคาของถั่วฝักยาวนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถั่วฝักยาวเนี่ยเคยทำราคาต่ำสุดไปที่ กิโลกรัมละ 5 บาท เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ 5 บาท แล้วก็ทำจุดสูงสุดไปที่กิโลกรัมละ 90 บาท เมื่อเดือนพฤษภาคมของปีนี้นะครับ สังเกตการ ขึ้นลงของราคาของถั่วฝักยาวเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนสลับฟันปลาตลอดนะครับ ก็คือ ขึ้นลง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 ตลอดนะครับ ราคาสูงสุดต่ำสุดจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ อย่างเนี้ยลงมา 5 บาท 5 บาทเสร็จก็ อยู่ได้ไม่กี่วันนะครับ ประมาณสัก 7-8 วันก็ขึ้นไป 38 บาท 38 บาท 30 กว่าบาทได้ไม่กี่วันก็ลงมา 10 บาท 10 บาทแล้วก็ 38 บาท 12 บาท 40 บาท 12 บาทก็ไป 40 บาท 15 บาทแล้วก็ไป 50 บาทนะครับ ไปเรื่อยๆ มาดูราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 25 บาท ก็อยู่ช่วง กึ่งกลางเกือบกึ่งกลางนะครับของสูงสุดต่ำสุด ราคาตอนนี้ จะขึ้นหรือจะลงก็ได้นะครับ เราทำนายไม่ได้ แต่ ดูจากสภาพ ของราคาเนี่ย ราคาเนี่ยมันเคยตรงจุดนี้ครับสังเกตจุดนี้ราคากิโลกรัมที่ 20 บาทเนี่ยถ้ามันจะขึ้นต่อเนี่ย ราคาไม่ควรจะต่ำกว่า 20 บาท แล้วมันเคยมาทำ15 บาทตรงจุดนี้ ซึ่งคาดการณ์ว่าแนวโน้มเนี่ยอาจจะสลับฟันปลาแล้วก็ลงก็ได้นะครับ อาจจะเป็นทิศทางสลับฟันปลาในทางลงนะครับ ต่อไปมาดูราคาอีกตัวหนึ่งก็คือราคาพริกจินดาแดงเนี่ย ราคาต่ำสุดเคย ทำไปที่กิโลกรัมละ 20 บาทครับ เมื่อเดือน มีนาของปีนี้เองนะครับ แล้วก็สูงสุดราคาที่เคยไปถึงเนี่ยก็คือกิโลกรัมละ 80 บาทนะครับ เมื่อเดือนกรกฎาคมของปีนี้เองนะครับ ตอนนี้กรอบราคาอยู่ไหนอยู่ที่กิโลกรัมละ 45 บาท ก็อยู่ในช่วงเกือบกึ่งกลางนะครับของสูงสุดต่ำสุด สังเกตราคาพริกเนี่ย จะไม่สวิงมากครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นแนวโน้มสวิงลงหรือว่าแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ซึ่งช่วงนี้ราคาน่าจะดีอยู่ครับน่าจะดีอยู่ ถ้าใคร ขายผลผลิตในช่วงนี้ก็คงได้ราคาดีในราคาพริกนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องจับตามองก็คือราคาหลังจากช่วงนี้จะมีพายุเข้านะครับหนออื่น ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จากพายุผ่านไปเนี่ยถ้าเกิดมีน้ำท่วมหรือมีอะไรเนี่ยราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็คอยจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านไหนมี ความสนใจอยากจะทราบราคาของตัวไหนก็แจ้งมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดทำให้นะครับ แล้วก็โปรดอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย ถ้ามีข่าวสารอะไรดีๆเดี๋ยวเราจะนำมาเสนอให้ท่านใหม่นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ